ภาษามองฟังต่อเรื่องเราพี่น้องตอนที่สี่พูดประวัติเดี๋ยวเด็กอารมณ์เธอเราแม่นมันมันมันดักกระเทือนบันหัวแง่มาเรียมฟังแล้วก็โหรุตอนสีตอนอ่านเดินอ่านเดิน
หาคนทุกข์นะครับ
โอ้ยนาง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 ตอนนั้นเดือโหดเหมือนเรื่องนี้
โอ้ โอ้
แต่บางเพียงวัดสร้างวัดสร้างว่างบันด้วยนะฮอตตอนไล่เสียพักเออเรายังโคซอโคซอน้อยอ่อนพิมพ์พา
ดังมาเนี่ย เรือ เรือหนึ่งสองสาม
ครับ
อ่ะ
โอ้ยอ่อนซ้อนมีแต่พวกงาม
เช็คนะครับ
ๆอ่ะดาวบ่ได้อาจารย์
ตอนนี้ ตอนนี้ท่าน
อาลีสาเด้อผู้ความอ่อนนี้เด้อสิมาผู้ซอ
ได้ยก ท่านกำลังสงน้ำพระอยู่นะครับ
ผู้ซอนน้อยอ่อนพิมพ์พาผู้ซอนน้อยอ่อนพิมพ์พาครับ
ตั้งขบวนได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮา
เต้าลูกโป่งซอ
แก้บอกปอกเด้อ
น้ำเดือลังยังเหลียวแบงยังเหลียวพงแบงไล่ปล่อยไล่ปล่อยก็ไล่ปล่อยไล่ปล่อยก็ไล่ปล่อยถ้านั้นเดือมีอะไรลูกน้อย
เราแห่ผาป่า
มันแต่จะมองใจ
แห่ผาป่า
ที่ทางนั้นดินใด ที่ไร
ก่อน
ต่างบางบาปุปั๊มมาเรือนั้นในนั้น
ที่เดียว นั่นแหละไปจุกุที่เดียวทอดครับถวายผาป่าครับ
ในใครความตะวันมีเพื่อนแล้วยังเรือมันมีเจ
ที่เดียวจบแล้วครับ
เจแก่แสงใสสายอนี่เรือแบงเนียวแก่แบงเนียวแก่เป็นเรื่องของมาเรื่องนี้แต่บังเป็นซาภาษาไม่หนทางดอนั้นตอนนั้นเอาไว้แค่อย่างเดียวได้พอเห็นตัวเรานั้นเกี่ยวของของบ่อนี่เรือแม่นทั้งหมดที่ไปบังเรือยังเห็นบทเป็นบัวบาเดียจริงหลิงใต้ตัดสินใจเข้าใจผมใหญ่ไม่แต่เดียวเดียวลามเพิ่งก็ได้เราเป็นคนเดียว
ผมลองคน
สงกรานต์เราเราทำนองเพลงทนโยนในจักโทนฟ้าโทนโทนทั้งโยก มนตรุษดูการหยุดงานสังคมชาวบ้านสุขราญคือคืนเล่นสงกรานต์กันและพอฟังเที่ยงคืนฉลองวันคืนกันคืนเคลงคลาบอกเอ่ยเมื่อคืนแม้ตัวเรือมันเพ็ญชลองมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นมานับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นมานับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร มาใหม่แล้วนะนักร้องสงกรานต์เราเราทำนองเพลงทนโยนไงจ้าโทนฟ้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนยาวยวนยั่วใจ
ฟังพี่ชวนพี่ชวนคนเคยยังไปสงกรานต์ฟอดคอยชีวิตชีวาน้องน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยความกลางดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้อง เล่นประสาเราเล่นสงกรานต์มาสิถ้าต้องการสำราญสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำราญสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาใหม่แล้วละนะโมสงกรานต์เราเราทำ
เป็นอย่างสูงนะครับ ท่านท่านท่าน ขอให้พี่น้องที่มาร่วมงาน ในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยรวย
ครับ สงกรานต์นะครับเด้อมาม่วนกัน
นะครับรอบศาลาการประเรียนนะครับ
อีกรอบหนึ่งนะพี่น้อง
รับ ช่วง สงน้ำพระสงฆ์นะครับช่วงสงน้ำพระสงฆ์ และก็ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับเป็นประเพณีของ พี่น้องบ้านสง่าพัฒนา นะครับ ประเพณีอันดีงามของบ้านสง่าพัฒนานะครับนะครับ
ลำด้วยได้
จ้าสุขภาพแข็งแรงนะยาย
อันนี้ผู้สูงอายุเข้ากับหลายเนาะปีนี้เนาะโอ้เขาท่าเขาท่า เออ
ไปบ่ได้เด้ เดี๋ยวกัน บ่กางเกงในยังบ่แห้งอย่าเฝ้าสาด ได้ยินอยู่เหรอ
เออนี่ อ่า
ตกน้ำผู้เฒ่าจ้าข่อยสินั่งอยู่
สงน้ำพระสงฆ์ สงน้ำผู้เฒ่าสงน้ำผู้สูงอายุ
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์แข่งไรอาจารย์หนาว หนาวโอ้ย โอ้ขอเคลียร์หลังด้วยเนี่ยเฮ้ยไปเคลียร์ที่หลัง เฮ้ยไปเคลียร์ที่หลังเว้ยอาจารย์หนาวอ่ะ โอ้ยไปรถลากไปก่อนเว้ยไปรถทีหลังเขาเว้ยเอออาจารย์ อาจารย์หนาวแล้ว
นั่นแหละยะ ครับบ้านสง่าพัฒนานะครับเด้อ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โลกนี้ใครหมดเพราะว่ามีคนแบบนี้ลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ช่วยคนคืออ้ายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโสภาใจให้เลือกปัญหาวันละเวลาก็เกิด อยู่น้อง ได้อยู่น้องแต่ใจอยากขอเอาอาย รับเอาไว้อย่าเปิดหลังอายเป็นห่วงอย่าสนใจบอกกลัว บอกกลัวเขาบอก ร้ายระวังทาง ระวังทางของมองร้ายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่ต้องโทษไผ ใจมันบอกเดียวทางเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่หักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แต่งไป จบแล้วอวสานว่าหัวใจแหลกลา เป็นตำนานหักเขาทางเดียว แล้วจึงจะได้สู่ผู้เอาใจเดียวเอาแท้ ที่ยังตามยังพอเป็นบอกแล้วคนเดียวแล้วไม่แพ้ใจ ใจมันบอกเดียวทางคือของคำเดียว ว่าจะอยู่ ว่า ว่าจะอยู่ ไปถึงบ่ ทางเจ้าของคำเดียว
ขอบคุณไอ้ไส้ครับผม
ว่าจะอยู่บ่
โอ้ย มามาเอาก็ได้นั่งคนให้เลย โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจือบ่เนี่ย อาจจะไม่ค่อยจือนะคะ ผู้ใดนะ อกหักไม่ตายนะคะถ้าไม่อกหักฆ่างูเห่า
เออโอ้ยดอก ถึงจะแซ่ไปเสร็จแล้วกันครับผมในช่วงภาษาระบบเสียงนะครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจครับครับผม เออน้องไส้มวยหนึ่งนี่ สว่าแต่น้องกันครับค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะไอ้เฮาอยู่กันยาวๆครับผมมือนี้พวกเราซุปเปอร์สตาร์โคราชด้วยแล้วกันครับรอบนี้ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันครับผมตามที่ เหลืออะไร ให้นางห่วง ไปส่งเพื่อนอย่ารอสาย สาลาบบีสาอี พี่น้อง
ไอ้นั่นเราได้สลิง
ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ กำลังใจจากพี่จากน้อง
กันมาโดนบ่อยากมีรอยดาว ยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใครและทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วชื่นชมแล้วรักไม่จางและบางคืนนอนละหัวใจซบเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกและลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียหลักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ
มาแรงไป มาบุญยุคของตาตามไม่นอนเอง วันนี้นักร้องมากมากหนาหลาย มากหนาหลายตามากถูก วันนี้ส่งต่อให้น้องช้างพูดที่ถูกแล้วกันค่ะน้องช้าง พูดเองกับการรถเกี่ยวที่ขอน้องไปใส่ก่อน
จะไปสู่ขอเอว แต่ ก็ อดที่ ตัวจากนี้ ของพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ เออต้องเจอ เก็บมันสู่ขอทำไว้ ที่มันเขา อะไร จะไปสู่ขอเอว แต่ ที่ทำเรา เที่ยงได้ ทำได้ ส่วนหัวใจยังอยู่กับน้ำคอยเก็บ ย้อนแต่เจ้า ย้อนย้อนย้อนแต่เจ้าด้านหลังยังไง ยัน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 แต่เจ้านั่นเป็นไปนั่น นั่นตามใจเอินสั่ง มากับตาอย่าลืม ไปกันต่อในจังหวัดสามชาติสามชาติกันละกันครับผม เอาใจไปรุ่นสาวโสดทุกท่านเลยก็แล้วกันนะ เฮ้ ไปจากตาลงรัก ไปที่พาเธอเดินเล่นลุงพาเย็นมาเดินเล่นไปตามภาษา
ผมกับประทับใจด้วยนะครับ แสนสุขใจ รักว่าความ
ว่าฉันสิมาเราที่สถิตที่เขามาในความจากใจ ความลำบากเข้ามาไม่ไหว เสียงใจพอแค่เพิ่งมาอยู่ เสียงคนเลิก มาแล้วเป็นเมียเขาว่าการมา แต่แล้วแต่ เขาเองไม่ โอ้ เมีย พากันก็ เอา ขอบคุณมากใจสุภาพสุภาพขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุขสุข ปีใหม่ไทยนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงดีอย่างนี้สุขสุขเราเราเราสุขสุขสุขกันแล้วกันค่ะ และก็จะเป็นคนสาวแลสาวแลสาวแล เป็นอะไรก็เรียนน้ำตาแก่สามทุ่มก็เนี่ย
โอ้ยสวัสดี ขอเสียงสาวแล
เลยบ้านสง่าพัฒนา วันนี้นะคะเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ท่านได้พักผ่อนก่อน หยุดสักนิดหนึ่งนะคะ ท่านจะมาพบปะกับพวกเรา แล้วก็อวยพรวันสงกรานต์ก็คือวันขึ้นปีใหม่ไทย ไหนๆวันนี้เรามาเจอกันแล้ว ขอเสียงเย่ต้อนรับท่านสจและชาธนประสานด้วยค่ะ ยังไม่ค่อยดังขอดังๆอีกทีค่ะ ว้าวสุดยอดเลย
สวัสดีพี่น้อง
มีโอกาสนี้เรียนเชิญเลยค่ะ
ชาวบ้านสง่าพัฒนาตำบลหนองน้ำใสและหมู่บ้านใกล้เคียงขอขั้นเวลาสักหนึ่งนาทีพอ เพราะกำลังมันกันอยู่ เมื่อวานไปทับหกกันไหม เมื่อวานไปทับหกกันใช่ไหมวันนี้มาเจอกันที่นี่อีกพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันไหล วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทย วันครอบครัววันผู้สูงอายุ การที่ผู้ใหญ่บ้าน และก็คณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดงานวันไหลให้กับพี่น้องชาวบ้านสง่าและพี่น้องใกล้เคียงได้มาสนุกสนานร่วมกันก็ขอให้ เล่นอย่างมีความสุขสนุกกับวันสงกรานต์พี่น้องครับ ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมที่บ้านสง่าของเราหลายครั้งหลายโอกาสได้มาร่วมกับพี่น้องนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขวันสงกรานต์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณนะคะ ค่ะ ท่านคณะ
มาไง
สจด้วยแล้วกันนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราสนุก
สวัสดีทุกคน
โอเค
เอ้า
คันขี้ดีคอยพวกเขาลั่นมาเล่นไม่ต้องเห็นหน้าคอยดอกมาเล่น
สนุกสนานกันต่อเลยนะครับ มาเยี่ยมนะครับ
ขอบคุณนะคะ เสียงแหงเสียงแหงไงคุณพี่เอ้ยพากันออกมาแต่วันที่สิบจนมา วันนี้มันสิมีซีรีส์ความเอิญอยู่ เดี๋ยวมาทำเพลงใช้ช่วงนี้แล้วกันค่ะ ผู้บอกตั้งแต่เมื่อที่ไอ้นั้นยังเข้ามา ไอ้หัวว่าน้องไอ้จ้า พอบ้านฟ้าเปิดป้องส่งทาง ให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดของชีวิตแทบโซ่บอกไว้ โชคดีที่ชีวิตน้อง มีไอ้เข้ามาประคอง สิยกให้น้องอยู่บ่หัวใจของอ้ายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ สักได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีอายเป็นของคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้ใส่ในเพิ่นจังหนาวสอบเข้าไปกันแน่เด้อชาตินี้เราได้พบเจอแล้วก็ไม่อยากจะย้อนไปใส่ ให้ใส่แน่นเพิ่นสู้คำลังแย่ มาแทงกันตลอดไป ขอพลาคุณปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแต่หักจากหัวใจ สิยกให้อายเบิดชีวิตน้องสาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้ฮักกันแล้วก็บ่อยากแจวจากไกล ลาเลย จากกัน มือแรกขัดเรียนกันเรียนขี้นี่แล้วได้ไปนะ ฮะ ผลงานเพลงต่อไปค่ะ ขายดีครับเพลงนี้ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมตัว พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ว่าช่วงที่ก็ยังมาที่รัก มาไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ พอเป็นเป็นจ้าจ้าจะดีกว่ามาฉันว่าพอแต่ที่จ้าฉันบอกไว้ อย่ามาชี้ใจมันมาไป จะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มาเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าที่จ้าฉันมาบอกไป อย่ามาชี้ใจมันว่าไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มาเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าแต่ที่จ้าฉันก็บอกไป และในช่วงนี้ก็ในช่วงของงานทางศิลปินของเรานะคะ ไปฟังเพลงที่บอกไม่เก่งแล้วนะ จากให้ตามคำขอนะคะ เดี๋ยวแรงลูกให้อีกเพลงหนึ่ง โอ้ยจะส่งทาง ที่จะผ่านมา